ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งความร่มรื่น และธรรมชาติบริสุทธิ์ วนอุทยานโกสัมพี อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สถานที่ที่แมกไม้เขียวขจี โอบล้อมสายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบา และสรรพเสียงแห่งธรรมชาติ ที่ขับกล่อมทุกย่างก้าวชวนหลงไหล นอกจากจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่คืออาณาจักรของลิงแสมสีทองหายากหนึ่งเดียวในไทย ที่รอให้คุณมาสัมผัสเรื่องราวของพวกมันอย่างใกล้ชิด พร้อมดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของสายน้ำ และชีวิตป่าที่เต็มไปด้วยความน่าค้นหา
ร่ายรำประสานดนตรีสถานสวงมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์สนิทหัวใจเมื่อได้ก้มกราบหลวงพ่อเมืองเมืองบูชา เสือน้ำบ้านแห้งแหล่งกำเนิด
พอผ่านประตูเข้ามาก็เจอกับฝูงลิงแสมสีทอง ที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ บางตัวเดินผ่านเราไปอย่างคุ้นเคย ราวกับเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อมีขนมมาฝาก บางตัวกลับตื่นตกใจรีบไต่กิ่งไม้นี้ไปอย่างว่องไว ขณะที่บางคู่กำลังดูแลกันอย่างน่าเอ็นดู ไสขนให้กันด้วยความรักและความผูกพัน ฝูงลิงเหล่านี้กระโดดไปมาบนกิ่งไม้ ส่งเสียงเจ้แจ้ว เติมเต็มบรรยากาศผืนป่าให้มีชีวิตชีวา ทุกอิริยาบถของพวกมัน ชวนให้เผลอยิ้ม และเพลิดเพลินไปกับวิถีชีวิตของพวกเขา
เสือน้ำบ้านแห้งแหล่งกำเนิดหมอลำคนดัง ขับขานเสียงใสกังวานสถานกลาง
เมื่อฤดูแล้งมาเยือน สายน้ำชีลดระดับลง เผยให้เห็นแก่งตาดอันงดงามของวนอุทยานโกสัมพี ก้อนหินน้อยใหญ่เรียงรายกลางลำน้ำ ดุจประติมากรรมธรรมชาติที่สรรสร้างไว้อย่างลงตัว น้ำใสราวกระจกไหลเอื่อยผ่านซอกหิน สะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ให้ความรู้สึกเย็นสบายและผ่อนคลายสุดใจ บรรยากาศเงียบสงบกลายเป็นมุมพักผ่อน ที่ใครเห็นก็อดใจไม่ไหว ต้องแวะสัมผัสสายน้ำให้ชื่นใจ บ้างแช่เท้าคลายร้อน บ้างกระโดดลงเล่นน้ำท่ามกลางเสียงหัวเราะ และความสุขที่อบอวลไปทั่วแก่งแห่งนี้ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองคุณจะพบกับ ต้นยางนาอันยิ่งใหญ่ หนึ่งในพญาแห่งพงไพร ที่ยืนตระหง่านอย่างสง่างาม กลางวนอุทยานโกสัมพี ลำต้นสูงชะลูดทะยานขึ้นสู่ฟ้า รากใหญ่แผ่ขยายปกคลุมพื้นดิน ราวกับเป็นเสาหลักแห่งป่าเขียว ลำต้นขนาดต้องใช้หลายคนโอบจึงจะรอบ กิ่งก้านแผ่กว้างให้ร่มเงา เปลือกไม้หยาบกร้าน สะท้อนถึงกาลและเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนาน ยืนหยัดท่ามกลางแสงแดด สายฝน และพายุ ไม่ต่างจากผู้เฒ่าผู้มากประสบการณ์ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยปี ต้นยางนา ไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ใหญ่ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความอดทน และพลังของธรรมชาติ ที่ทำให้เราต้องเงยหน้าขึ้นมอง ด้วยความอัศจรรย์ใจทุกครั้งที่ได้พบ เมื่อถึงเวลาที่ต้องก้าวออกจากวนอุทยานโกสัมพี หัวใจยังคงอบอวลไปด้วยภาพ แห่งธรรมชาติอันงดงาม เสียงลิงแสมสีทอง ที่เคยหยอกล้อกันกลางป่า ยังดังก้องอยู่ในความทรงจำ แก่งตาดที่สายน้ำใสไหลผ่าน ยังทิ้งความเย็นฉ่ำไว้ในความรู้สึก และร่มเงาของต้นยางนาใหญ่ ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แม้เราจะก้าวจากไป แต่ความประทับใจจากที่นี่ จะยังอยู่ในใจเสมอ ทุกกิ่งไม้ทุกสายลม ทุกสายน้ำ ต่างกระซิบบอกให้เรารู้ว่า ธรรมชาติคือบ้านที่แท้จริงของเรา และไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่หัวใจโหยหาความสงบ เพียงย้อนกลับมา ที่นี่ก็ยังต้อนรับเสมอ
ออกสุมพิสัยเมื่อคนดีเมื่อปีสองสี่สองห้าบ้านหอกวางยกขึ้นมาเป็นเมือง เท้าเสือขึ้นคลองกองชื่อเรื่อง ริมฝั่งชีที่ไหลเย็นแก่งกาดสะอาดสวยงาม มวล ระบำมะคำปลาสาวงามหมวกสันที รายรำประสานดนตรีสถานสวงมนต์คลังศักดิ์สิทธิ์สนิทหัวใจเมื่อได้ก้มกราบหลวงพ่อเมืองเมืองบูชา เสือน้ำบ้านแห้งแหล่งกำเนิดหมอลำคนดังขับขานเสียงใสกังวานสถานกลางใจ ลานสวยหินร่องปองร่องหินอัศจรรย์ใจฝูงลิงน้อยกระโดดมองไว วนยอดไม้ในอุทยาน หากวันใดที่ใจเหงาเศร้าซึมอ่อนล้าลาเพียงลองผลัดมาถึงถิ่นสะดืออีสาน มาฟังลำนำฟังลำเพลินหมอลำเสียงหวานหัวใจจะได้คืนบ้านเมืองอีสานเที่ยวสัมพี